เชิญเพื่อน 5 คนมาเล่น TikTok รับไปเลย 17,000 บาท 12 ถึง 19 นี้เท่านั้นนะทำยังไงมาดูกัน สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพี่ลมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ช่องผมก็จะรวบรวมเอาเทคนิคการทำตลาดออนไลน์นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มเสริมที่สามารถหารายได้เสริมได้บนโลกออนไลน์ได้มารวมไว้ที่นี่นะครับ เพื่อนๆสามารถเรียนรู้ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe และฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยเล่น TikTok นะครับ แล้วอยากเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับ สแกน QR Code ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนี้ หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย แล้วมาทำรายได้กับ TikTok กันนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการสร้างรายได้กับ TikTok นะครับว่าเราจะทำยังไง อันนี้คือเป็นรายได้จากแอปพลิเคชัน TikTok โดยตรงนะครับ ไม่ได้เป็นแพลตฟอร์มอะไรที่สร้างขึ้นมา เราสมัครเล่น TikTok ปุ๊บ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยตรงโปรไฟล์เราเนี่ยเราคลิกตรงโปรไฟล์เราเลย นะครับ คลิกปุ๊บนะครับแล้วมันก็จะมีเหรียญขึ้นมาแบบนี้ให้เรานะครับ คือทุกคนเนี่ยพอสมัครเล่น TikTok ปุ๊บมันจะมีเหรียญนี้ให้เลยนะ ถ้าไม่มีก็ไปทักถาม TikTok เอาว่าจะต้องทำยังไงนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรากดเข้ามา กดเข้าไปครับ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเจอข้อมูลที่เขาบอกมานะครับ ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นมีตัวเลขที่เป็นเลขเงินอยู่ ก็คืออันเนี้ยเชิญเพื่อน 5 คน ข้างบนรับ 9,000 แล้วข้างล่างนะมีเพิ่มอีก 8,000 เห็นไหมครับ รวมแล้วทั้ง 2 อันเนี้ยรวมกันนะ จะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 17,000 บาท เยอะมากนะครับ เยอะมากนะทำยังไงให้ได้ 17,000 บาท ในวิกฤตแบบนี้ก็เนี่ยแหละครับ ลองดู แต่ระยะเวลาก็คือ 12 ถึง 17 นะครับ อันนี้ก็มีเวลา 7 วัน ทำตามเงื่อนไขเขา ทีนี้เรามาดูอันแรกก่อน อันแรกที่อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับกดจิ้มเข้าไปครับ กดตรงคำว่าเชิญนะ พอเรากดตรงคำว่าเชิญเสร็จแล้วเนี่ยผมกดปิดมาก่อนนะ ยังไม่กดแชร์นะ เสร็จแล้วพอเรากดตรงคำว่าเชิญเนี่ย มันก็จะวิ่งเข้ามาหน้านี้ นะครับ เราก็จะเห็นข้อมูล การร่วมกิจกรรมว่าต้องทำยังไงเห็นไหมมันจะมี 1 2 3 4 5 เห็นไหมเนี่ยนะครับ 1 2 3 4 5 มันจะมี 5 วัน แต่อย่างของผมเนี่ยทำเหมือนค้างไปแล้ว 3 วัน เหลืออีก 2 วันเงี้ย เห็นไหมครับ ก็อีกวันละ 1,800 1,800 เงี้ยจนกว่าจะครบ 9,000 โอเคไหม ดูเงื่อนไขกดดูเงื่อนไขครับ ทุกครั้งเลยนะ จะเพื่อนๆจะเล่นอะไรก็แล้วแต่ เข้ามากดอ่านเงื่อนไขก่อนว่าเงื่อนไขของเขาเป็นยังไงนะครับ เงื่อนไขแรกของเขาก็คือนะครับ คนสมัครใหม่ มีคนสมัครเข้ามาใหม่ คนต้องเป็นคนที่ไม่เคยเล่น TikTok เลยนะ ไม่เคยโหลดแอปพลิเคชัน TikTok ไม่เคยมีuser แล้วอย่าไปโกงนะ ถ้าโกงไม่ได้เงิน อันนี้ช่วยไม่ได้นะครับ TikTok เขาก็มีบอทจับของเขาเนาะนะครับ เล่นครั้งแรกได้10ได้70 บาท เข้ามาเนี่ยสมัครเข้ามาปุ๊บได้70 บาทเลยแล้วเขามาเล่นต่อครับ อีก3วันเนี่ยเขาเข้ามาเล่นต่อนะครับ นาทีต่อวัน ก็คือเนี่ย มีเพื่อนของคุณดูวิดีโอนะครับเนี่ยก็ รับไปอีก10 บาท นะครับ แล้วก็เล่นอีกต่ออีก7วันก็10 บาทนะครับและนะครับ ครบ14วัน รับไปเลยครับ 17,000 บาทไอ้ 1,700 บาทเห็นไหม 1,700 บาทก็รวมแล้วจะอยู่ที่ 1,800 บาทจะได้หรือไม่ได้ตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับหลายๆท่านบอกว่าทำไมไม่ได้ตังค์ก็อย่าไปโกงเขาหรือ เงื่อนไขของเรามันไม่ได้ตรงตามที่เขากำหนด ชัดๆเลยก็คือ มือถือเครื่องนั้นของคุณจะต้องไม่เคยดาวน์โหลดแอป TikTok มาก่อนเขามีวิธีการจับครับว่าไม่เคยมีแอปมาก่อนนะไม่เคยมี user มาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปโกงเขาโกงเขาแล้วไม่ได้เงินอย่าไปโกรธเขานะครับอย่าไปว่าเขาเพราะเราทำผิดกฎของเขาเอง นะครับทีนี้ทำยังไงให้ได้ก็เนี่ยแหละครับมันมีคำว่าเชิญแล้วกดตรงคำว่าเชิญครับ เสร็จแล้วเราก็จะคัดลอกลิงก์นะครับไปที่ไหนก็ได้หรือจะกดแชร์ไปที่ Twitter ก็ได้อะสมมุติว่าผมจะกดแชร์ไปที่ Twitter ผมก็กดไปที่ Twitter เห็นไหม Twitter มันก็จะวิ่งมา แล้วเราก็กดแชร์ไปได้เลยนะครับจะใส่ข้อความคอนเทนต์อะไรก็ได้เนี่ยก็กดไปนะผมก็กดทวิตไปนะครับก็โพสต์ไปแล้วนะครับเสร็จแล้วก็ออกมาอาจจะไปไหนอีกดีล่ะไปที่ Line ก็คลิกที่ Line ครับ แล้วเราก็ไปเลือกโพสต์ที่ไทม์ไลน์ครับโพสต์ไปครับ อย่างนี้ก็ได้ง่ายๆครับโพสต์ไปแต่ข้อความเนี่ยมันก็จะไม่ได้ขึ้นเราก็ต้องไปทำข้อความเอานะไปทำข้อความทำอะไรหรือเอาไปทักแชทครับ ให้กับคนที่เราอยากจะรู้จักก็ได้ถามว่าทำอันนี้ได้แล้วเนี่ยนะครับหรือว่าจะมากดเชิญอันนี้ได้ไหมกดเชิญอันข้างล่างนี้ก็ได้นะเนี่ยนะครับ กดเชิญครับ กดคัดลอกลิงก์ แล้วก็เอาไปโพสต์ที่ไหนดี ในเฟซนี่อันนี้คือผมใช้วิธีการคัดลอกลิงก์เอานะครับ แล้วก็เอามาโพสต์ในเฟซ หาเงิน กับ TikTok นะ กับ TikTok 17,000 บาท 12 ถึง 19 สิงหาคม 64 เท่านั้น นี่เห็นไหมครับก็ได้แบบนี้เห็นไหมเราก็ลุยนะครับแล้วเราก็โพสต์ไปโพสต์ปุ๊บไปแล้ว นะครับก็จะได้ข้อมูลมาแบบนี้ทีนี้ถ้าเกิดว่าพอเราโพสต์ไปปุ๊บมีคนคลิกเข้ามาสมัครนะครับมาเป็นมาโหลดแอปของเรามาใช้ TikTok กับเรา เราก็จะรู้ เราจะรู้ได้ไงว่ามีคนสมัครเข้ามานี่ครับอยู่ตรงนี้ เราก็ดูได้ครับว่ามีคนสมัครเข้ามาไหมเล่นไปกี่วันแล้วอะไรยังไงอยู่ในเงื่อนไขไหนมันจะมีเงื่อนไขเห็นไหมครับเนี่ย เขาจะมีเงื่อนไขของเขานะเห็นไหมเนี่ย เล่นครบ7วันเนี่ยเราก็จะได้อีก200 บาท200 บาท200 บาทเห็นไหมมันจะมีเงื่อนไขเพราะฉะนั้นคนที่เขาสมัครเข้ามาเนี่ยเงื่อนไขของแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละคนเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหม มันก็จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูเงื่อนไขของแต่ละคนที่เขาสมัครเข้ามาด้วย นะครับโอเคไหมฝากไว้นะครับ อันนี้คือเป็นกิจกรรมของ TikTok นะเล่นยังไงก็ได้นะครับวันนี้เนี่ยพอเราเข้ามาร่วมกิจกรรมเราจะสามารถรับรายได้ นะครับกับ TikTok เลยนะครับก็คือ ทำตามเงื่อนไขรับไปเลย 17,000 บาท นะครับแต่ก็ต้องใช้เวลา 14 วันถูกไหม14 วันกับการได้เงิน 17,000 บาทผมมองว่ามันไม่น้อยนะครับแล้วมันก็เยอะด้วยและอีกอย่างหนึ่งคือ ผมถอนมาในหลายๆรอบแล้วเนี่ยผมก็ถอนได้นะเนี่ยนะครับลองถอนให้ดูสักครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเนี่ยกดตรงคำว่ากดตรงแถบสีแดงเห็นไหมเนี่ยมันจะมีให้ถอนครับเดี๋ยวผมลองถอน120 บาทดูเนี่ยกดถอน120 บาทนะนี่นะครับแล้วก็กดถอน อันนี้คือผมกดถอนเข้าไปที่ถอนไม่ได้ไม่เป็นไรไปถอนที่100นะถอนที่100ครับ แล้วก็กดถอน เห็นไหมอันนี้คือผมถอนไปที่ True Wallet มันง่ายดีนะครับเอาไว้เราไปซื้อของเซเว่นก็ใช้อันนี้ เนี่ยกดถอนไปกดดำเนินการนะครับเรียบร้อยทีนี้เราก็เข้าไปดูเงินตรงนี้หายไปแล้วนะครับแล้วเราลองไปดูที่ตรง True ของเราว่าได้ไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เห็นไหมได้แล้ว True ของเราได้มาแล้ว100 บาทแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไร ยุ่งยากไม่มีอะไรวุ่นวายนะครับเราก็เข้ามาดูข้อมูลตามที่เราได้รับรู้แล้วก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะได้ไม่ได้นะครับสำหรับท่านที่ถอนเงินแล้วไม่ได้ถอนเงินแล้วไม่ได้นะครับก็ท่านที่ถอนเงินแล้วไม่ได้นะครับให้ไปดู ลิงก์วิดีโอตรงนี้นะที่ถอนเงินไม่ได้ต้องทำยังไงนะครับอันนี้ ผมทำวิดีโอไว้ให้แล้วนะครับก็เพื่อนๆไปดูเอาแล้วกันนะครับขอไม่พูดซ้ำจะได้ไม่เสียเวลานะครับโอเคเนาะก็ลองเล่นกิจกรรมนี้กันดูก็ขอให้ทุกคนได้รับเงินกับ TikTok กันทั่วหน้านะครับก่อนจะจบการบรรยายก็ฝากเพื่อช่วยกันกดติดตามกด Subscribe และฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำดูแล้วก็เดี๋ยวจะหาวิดีโอดีมานำเสมอหาเครื่องมือดีๆมาให้เพื่อนได้ไลค์ได้ใช้งานและได้เงินเอากันเอาไปใช้กันนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และใครที่ยังไม่มีแอปพลิเคชัน TikTok อยากมีเงินกับ TikTok นะครับสแกน QR Code ตรงนี้ แล้วมาทำเงินกับ TikTok กันอ่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ